วันนั้นพอเห็นหมอเก๋เคยบอกว่าจริงแล้วตอนเป็นหมอก็ได้ช่วยคน แต่มาเป็นตัวแทนประกันก็ได้ช่วยเหลือคน
ใช่ค่ะเก๋เดี๋ยวนี้เก๋ยิ่งรู้สึกว่าตัวแทนกับหมอเนี่ยเราคือทีมเดียวกัน
ครับ
ทันทีที่ภาระของหมอหมดลงอย่างแรกก็คือคนไข้หายใช่ไหมคะ
ครับ
หมอก็รู้สึกโอ้มีความสุขแล้วคนไข้ป่วยมาแล้วแบบเขาหาย
ครับ
แต่คนที่หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะหายจากโรคแต่เป็นโรคหัวใจแทนเมื่อเจอบิลค่ายาเนี่ย
อืม
ตัวแทนจะทำให้เขามีสติแล้วก็รักษาได้อย่างดีที่สุด
อืม
มีอีกแบบหนึ่งก็คือหมอรักษาไม่หายรักษาแบบประคับประคองอย่างคนไข้เป็นมะเร็งคนไข้เป็นโรคไตอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวแทนประกันชีวิตจะยิ่งมีบทบาทสำคัญที่ไม่เพียงแต่ประคับประคองชีวิตของคนไข้อะค่ะแต่ประคับประคองคนทุกคนที่อยู่แวดล้อมในครอบครัวเขาให้ไม่ต้องลำบากสุดท้ายภารกิจสุดท้ายสิ้นสุดของหมอจริงๆก็คือเมื่อวันที่คนไข้ปิดตาลง
อืม
เขาไปแล้วน่ะ
อืม
ภารกิจของหมอเสร็จสิ้นลงตอนนั้นเก๋เป็นหมอก็คือแค่เคสนั้นหมดแล้ว
ครับ
อยู่เวรก็ไปดูเคสหนักเคสอื่นน่ะ ไม่เคยแม้แต่สักครั้งจะได้นิ่งคิดว่า แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะอยู่ยังไง แต่ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยแหละจะทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าในวันที่ภารกิจของหมอสิ้นสุดลงก็คือจะทำให้เด็ก2คน3คนที่เป็นลูกเขาได้เรียนหนังสือจบทำให้พ่อแม่ที่แก่ของเขายังสามารถอยู่ได้ทำให้คู่สมรสของเขามีสติในการดำรงชีวิตต่อไปเพราะนั้นอาชีพของเราเนี่ยมันมีคุณค่ามากเราก็คือทีมเดียวกับแพทย์นะคะเราจะตระหนักรู้หรือไม่ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้แล้วก็เป็นงานที่สวยงามแล้วก็มีประโยชน์มากโดยที่คุณไม่ต้องเรียนหมอไม่ต้องเป็นเจ้าของโรงเรียนไม่ต้องเป็นเจ้าของมูลนิธิแต่ว่าคุณสามารถช่วยคนได้ทุกๆวันเลยค่ะกับงานนี้นะคะ
อืม สุดยอดมากครับปรบมือให้หน่อยดีไหมครับ